ไม่ได้
กระต่ายพูดอะไรไปแล้วกระต่ายทำให้กระต่ายไม่ต้องพูดหรอกมันพูดจากใจใช่ไหม
มันต้อง
เมื่อกี้มันเดินมาบอกเกมว่าไง
เฮ้ยเพื่อน
ว่าไงวะ
เพื่อน เราต้องเคลียร์นะเพื่อน
เดี๋ยว เออมันต้องเคลียร์กันนะเพื่อน
ทำไมนะผมไป
โอ้ยก็เป็นนั่งรอ
เอาผมนั่งตรงเนี้ย
ต้องคุย
ผมนั่งตรงเนี้ยผมไม่ได้คุยกับใครแน่นอน
คนอื่นเขาสงสัยเขาต้องต้องรู้
นี่นั่งใกล้ผมอ่ะ
ต้องบอกรู้สึกแล้วก็ต้องพูดเคลียร์ไปเลย
นี่นั่งใกล้ผมอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อืม
เราค่อยว่ากัน
ผมนั่งใกล้พี่นะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ยับ
พี่รู้เหรอว่าหนูส่งอะไรพี่
อืม
รู้
จริงเหรอ
คีโมคีเมอร์ติดเต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ขี้มูกวันอะยืด
ของพี่ฟังก็มี
แต่ว่าอันนั้น
รู้สึกได้ว่ามันเปรี้ยว
แต่ว่าอันนั้น
กินไม่กิน
กินทำไมอุ้ยไม่รังเกียจหรอก
ไม่รังเกียจ
ๆหนูบอกว่าอะไรบ้างอะ
อืม
บ้าซอง
ไม่รู้อ่ะแค่รู้ว่าแบบหนูจะอยู่ข้างๆพี่นะ
ทำทราย ผมบอกอะไรคุณ
พี่สู้นะมันก็คำพูดขวัญมันมาเองว่าจริงๆพี่อาจจะไม่รู้นะ
เออ
รู้ได้ไง
ถูก
รู้ดิพี่ทำได้รู้
ถูก หนูบอกว่า
เพราะมีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
พี่ห้ามท้อนะ พี่สู้นะ ถ้าหนูออก ถ้าหนูออกพี่ต้องอยู่ให้ได้นะ พี่ห้ามท้อนะ ห้ามร้องไห้พี่นะหนูไม่อยากให้ใครมาว่าพี่นะ หนูบอกอย่างนี้
ว่า
แล้วเราก็วนวนวน
ต้องมีใครทำผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะโดนแน่ว่าโดนแน่ คุณจ้อนาจิน
จ้อนินจา
แฮ่แฮ่
คนบ้าไอ้ชอบแบบนั้น
สองทีอะ
รถรถเบิ้ล
สวัสดีครับ
เฮียปุ๋ย
สวัสดีครับน่ะ
ไอ้นี่ก็จะให้คุณรักไปคุยตลอด
สวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
พี่อาร์ตทำแผล
อันเดส
อืม
นิ้วเลือด
อันเดสอยู่นี่แล้ว
อะไร
เชิญพี่อาร์ต
เชิญครับเชิญครับคุณนะเอสอะไรสวีท
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ๋อ
อยู่นี่ไว้
สีต้องโดนหวานผมว่าโดนแน่เลย โดนแน่โดนแน่ ส่งมาประเมินเอา เออโดนแล้วผมว่าโดนแล้ว
กูลากไปอ่ะกูจับไม่ปิดตาไปนั่งอ่ะ
โดนไป ผมเนี่ย
พี่ไปนั่งกับพี่มัน
โดนก็โดน
มีสองใบ
อืม